ผมพูดภาษาไทยคุณแปลเป็นภาษาอังกฤษพร้อมไหมครับ ผมเป็น I am ฉันเป็น I am เหมือนกันครับ คุณเป็น You are พวกคุณเป็น You are เหมือนกัน พวกเราเป็น We are พวกเขาเป็น They are พวกมันเป็น They are เขาเป็นผู้ชายนะครับ He is เขาเป็นผู้หญิง She is มันเป็น It is แค่นี้นะครับคำว่าเป็นภาษาอังกฤษใช้บ่อยมาก จริงๆ ถ้าสับสนแล้วพูดอย่างเช่น I are จริงๆ ชาวต่างชาติเข้าใจครับ แต่ I am มันคือวิธีถูกต้องครับ อันนี้คือพื้นฐานมากครับ เพราะฉะนั้นแนะนำดูวิดีโอนี้หลายรอบนะครับ ถ้าเสร็จแล้วเจอกันในบทเรียนต่อไปครับ